ความรู้สึกเจ็บใจกับตัวเองเนี่ย ใครๆก็เป็น และผมก็ค้นพบกับตัวเองแล้วว่า ความรู้สึกเจ็บใจเนี่ย มันเป็นความรู้สึกเจ็บปวดนะ เจ็บปวดนะที่เราจะต้องไปอยู่ในสถานการณ์ที่มันอึดอัด อยู่กับคนที่เราไม่ชอบอย่างเงี้ยผมเข้าใจเลยนะ การเจ็บใจเนี่ยมัน มันน่าอึดอัดใจมันน่าร้องไห้นะ ซึ่งถ้าเราไม่อยากเจอสิ่งที่อึดอัดใจเนี่ย ผมก็ค้นพบวิธีแล้วก็คือการทำตัวเองเนี่ย ให้มันเก่งขึ้นมีความสามารถขึ้นในการแก้ไขอุปสรรคนั้นๆ เช่น เราเรียนไม่เก่งใช่ไหมรู้สึกเจ็บใจทำไมเรา ทำไม่ได้แบบเขาวะ นั่นก็คือเรายังไม่เก่งพอที่จะไปอยู่ในระดับ ของ เลเวลนั้นๆไง หรือ ทำไมเรายังจนอยู่เจ็บใจเหลือเกิน ก็เพราะว่าคุณยังไม่เก่งพอไม่มีความสามารถพอในการที่จะ ไป ถึงจุดนั้นๆ ถ้ายังไม่อยากเจ็บใจ ให้ฝึกตัวเองเยอะๆนะครับ มันจะต้องอดทนใช้เวลาแหละ แต่ว่า ฝึกไว้เรื่อย เดี๋ยวความรู้สึกเจ็บใจนั้นอ่ะ มันก็จะหายไป ผมเองก็กำลังทำให้ความเจ็บใจเนี่ยหายไปอยู่ ผมก็กำลังฝึกอยู่นั่นแหละ ไป สู้ไปด้วยกันครับ